คณิตคิตตี้สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำการนิยามฟังก์ชันที่ส่งจากเวกเตอร์ไปยังจำนวนจริงนะครับ โดยที่ในคลิปที่แล้ว เราทราบแล้วว่าเราสามารถนิยามของฟังก์ชันที่ส่งจากจำนวนจริงไปยังจำนวนจริง ได้โดยการพิมพ์ดังนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น f ส่งค่า x ไปยัง 2x บวก 1 เมื่อเราป้อนค่าลงไปแล้วเราจะเห็นได้ว่าเครื่องคิดเลขนั้นร่างกราฟให้เราทางฝั่งขวามือนะครับ บนระนาบ x y ที่ระนาบ x นั้นเป็นโดเมนที่กำหนดโดยเซตของจำนวนจริง และเช่นเดียวกันนะครับ range นะครับก็คือเซตของค่าจำนวนจริง y ในแนวแกนตั้งนะครับ หรือแกน y นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถคำนวณค่าของฟังก์ชันได้โดยการพิมพ์ฟังก์ชันที่เรานิยามไว้แล้ว และพิมพ์ค่าลงไปอย่างเช่น f 1ส่วน 2 เครื่องคิดเลขก็จะคำนวณค่าออกมาให้เช่นเดียวกัน หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง f ที่ลบ 300 เราจะเห็นได้ว่าเครื่องคิดเลขก็คำนวณค่าออกมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้หากเราต้องการนิยามฟังก์ชันที่ส่งจากเวกเตอร์ไปยังจำนวนจริงนะครับ เราก็จะทำในลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับ โดยใช้สัญลักษณ์ลูกน้ำนะครับ ในการแบ่งตำแหน่งของคู่อันดับของเวกเตอร์ ตัวอย่างเช่น ผมกำหนดให้ g ที่ส่งโดเมนที่เป็นเวกเตอร์ที่เป็น x y ไปยังการคำนวณของเวกเตอร์นะครับ ค่าของเวกเตอร์ในตำแหน่ง x และ y กระทำกันโดย x กำลัง2บวก 2xy เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราป้อนค่าลงไปแล้วนะครับ ไม่เกิด error ขึ้น แต่ว่าเครื่องคิดเลขกราฟิกก็ไม่ได้ร่างกราฟให้เรานะครับ เนื่องจากจำนวนระนาบนั้นไม่พอต่อการร่างกราฟนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังสามารถคำนวณได้นะครับ ใช้ประโยชน์จากการคำนวณได้อย่างเช่น เราจะลองให้เขาคำนวณค่าฟังก์ชัน g ที่ส่งเวกเตอร์ 1 3 เขาก็จะคำนวณออกมาได้เป็นค่า 7 นะครับ หรือเราอาจจะลองเปรียบเทียบกันกับ g ที่ส่งด้วยเวกเตอร์ลบ 1 3 เขาก็จะคำนวณค่าออกมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการนิยามฟังก์ชันที่ส่งจากเวกเตอร์ไปยังค่าจริงนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถนิยามการส่งฟังก์ชันจากเวกเตอร์ที่มากกว่า 2ตำแหน่งได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมกำหนดให้ฟังก์ชัน h ที่ส่งเวกเตอร์ x y และ z นะครับ ขออภัย เท่ากับ 2x บวก y ลบ z เครื่องคิดเลขก็ไม่ขึ้น error นะครับ แสดงว่าเขาสามารถรับค่าที่เราป้อนเข้าไปได้นะครับ เราก็จะลองคำนวณดูนะครับ h ที่ 1 2สมมุติผมใส่เวกเตอร์ที่ไม่ครบตามจำนวนที่ฟังก์ชันนิยามไว้นะครับ เขาก็จะขึ้นนะครับว่าฟังก์ชัน h ต้องการ3ตัวแปรนะครับ ในการแทนค่าลงไปนะครับ เขาก็จะยกตัวอย่างให้ลองแทนค่านะครับ เพิ่ม 3 ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ครบ โอเค เขาก็จะคำนวณค่าออกมาได้เป็น 1 นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของการนิยามฟังก์ชันที่มีสมาชิกนะครับ ในรูปแบบของเวกเตอร์ส่งไปยังจำนวนจริงนะครับ ก็อาจจะเป็นไอเดียนะครับ ในการที่เราจะทำอะไรต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ